เนี่ยพูดกันที่พลาดไปนี่ นั่นทำน้ำพริก
ใส่พริกผงลงไป ต้องการเผ็ดน้อยเผ็ดมาก นี่คือน้ำตาลใส่ลงไป หวานนิดหน่อย นี่คือผงปรุงรส ใส่ลงไป
เขาไม่เรียกผงชูรสเขาเรียกผงปรุงรส
ก็ผงปรุงรส แล้วเราก็ตำเลย เราไม่ได้โฆษณาให้เพิ่น
ตำเลยก็ตำออกนอกคอกถั่ว ตำเลยเหรอ
อ๋อแค่นี้ก็กินได้แล้วมีตัวปลาต้อนนิดๆ ดูปลาเป็นตัวตัว น่ากินมากเลยดูเป็นเป็นต้นตอนเป็นต้นตอน มีอาหารของชาวบ้าน อาหารของชาวบ้านเป็นตอนตอน ชิ้นเบลเลอร์เบลล่า โอ้โหน่ากินมากเลยเป็นต้นตอนครับ อร่อยดีมากตอนแดก แซ่บนัวอืมอร่อย เปิดไปมัน อืมอร่อยมากปลาปลาอร่อยนี่ก็ใส่เสียงดนตรี
เว้ยแม่แต่งตัว อืม ฝนตกฟ้าร้องกินข้าว
บรรยากาศดีมากเลย กินข้าวก็ฝนตกพอดีเนี่ยบรรยากาศดีอีหลีเด้อ
อืม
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 อร่อย บรรยากาศ
เดี๋ยวดูด้วยนั่นน่ะ
ฮะ
เอ้ยมันเป็นหมด
ไม่เป็นไรนิดหน่อย ได้บรรยากาศ อร่อยมากแต่บรรยากาศอะไรเนี่ย
แถวรุดออกจากปาก
โอ้
แล้วก็